สวัสดีค่ะทุกคนสดสดร้อนๆนะคะ แกะกล่องนะ ตอนแรกแกะกล่องมาไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะว่าปกติกล่องแก้วมันจะมาแบบใบเดียวครึ่งเดียวใช่ไหมแต่พอแกะออกมาเจอเป็นกล่องอ้าวแก้วนี่หว่า ก็เลย เดี๋ยวเรามา unbox กันนะคะ ว่าวันนี้นะคะเพนจะมีแก้วรุ่นไหนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumbler Me 65 และ YouTube Rookie P Chanel ค่ะ วันนี้นะคะเห็นกล่องก็แน่นอนว่าเป็นการ unbox แน่นอนนะคะ แต่ว่าก็ อันนี้คือถ้าแบบหลายๆคนอาจจะได้กันไปแล้วเนาะเพราะเพนรู้สึกว่าเพนได้เช้าคนอื่นนะ อันนี้นะ ก็คือเป็นแก้วนะคะอะไรนะ ก็มีที่รองมานะคะทุกคน นี่เลยมาสองอันเลยนะคะ ซึ่งแก้วรุ่นเนี้ยเขา มีกล่องให้ ซึ่งจริงๆทุกรุ่นน่ะมันมีกล่องนั่นแหละนะ แต่ว่า อันนี้จะเป็นกล่องที่ดูมีอะไรกว่า จะให้ดู เพราะว่า เหมือนเมื่อวานก็แกะไปกล่องนึงเหมือนกันอยู่ไหนวะ เมื่อวานแกะแต่ไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเถิบมาใกล้ๆให้ดู อันนี้เป็นกล่องที่ เป็นไม่เหมือนทั่วไปอ่ะ เห็นไหม อ่ะเห็นแล้วแป๊บหนึ่ง ไม่ตัดคลิปเลยนะ รอแป๊บ มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะทั่วไปเนี่ยกล่องมันจะเป็นแบบนี้ เป็นสีน้ำตาลเหมือนเป็นแบบกล่องลังอ่ะ อันนี้แอบกรีดโดนด้วยนะ แล้วก็ จะมีเป็นพวก โค้ดเป็นรหัส SKU ชื่อสีไซออนอะตรงหัวเขาประมาณนี้นะคะ อันนี้ได้มาเมื่อวาน แต่ว่าไม่ทำคลิป unbox เพราะว่า มันมาอันเดียวก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยเราไม่อัดดีกว่าอะไรเงี้ย แกะละ แต่วันนี้ก็คือมาสองอัน แล้วก็มีความกล่อง ที่ไม่เหมือนเพื่อน นี่ค่ะทุกคน ก็จะมีความเป็นกล่องที่ ดูสวยกว่า ดูสวยกว่า ดูดีกว่า นะคะ อันนี้อาจจะเทียบให้ดู นี่ ดูสวยกว่าดีกว่านะ นี่ อ๋อ นี่ แต่ว่ามีเป็น SKU อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน เห็นปะ อ่ะ เห็นรูปในนี้ก็รู้แล้วนะว่าแบบเป็นรุ่นไหนนะ อ่ะ อันนี้ให้ดูแค่นี้นะ แล้วก็จบ อันนี้คือตอนนี้อยากได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีแก้วหนามรุ่นถัดไป ที่จะเข้าไทยอ่ะ เดี๋ยวจะไปขอกล่องที่ ร้านเขานะ เพราะว่า เคยถามเขาตอนที่แบบวันที่ไปซื้อหนามเขาบอกว่าพี่มาบอกไว้ก่อนล่วงหน้าวันนึงอะไรเงี้ย สมมติพรุ่งนี้จะวางขายวันนี้เขามาบอก เพราะว่า บางทีเขาเก็บแล้วเขาทิ้งเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คืออยากได้เพราะว่าบางอันอะอย่างเงี้ยเราก็สีหนึ่ง เราซื้อมา2ใบ แล้ว ถ้าในไทยเราได้เป็นถุงใช่ไหมมันก็เลยแบบบางทีเราจะเก็บอะถ้ามันอยู่ในกล่องเนี้ยมัน turn เรียงกันอะมันง่ายกว่านะคะ อ่ะนี่นะแกะมาแล้วนะคะทางร้านเขาก็ ห่อมาอย่างดีนะคะ ก็จะมีอันนี้รองมานะ นี่แล้วก็มี แบบแพ็คมาข้างในอีกทีนึงนะคะ อ่ะกล่องโชว์ข้างๆมา ข้างๆนี้อ่ะข้างๆนี้ นะ แล้วก็ อันเนี้ยน้องมาจากไชน่านะคะมาจากจีนนะคะ เป็นแก้วหนามเนาะไซส์นี้นะคะหนามอย่างเดียวเท่านั้น โอ้ยก็น่ารักอยู่ เป็นหนามม่วง glitter นะคะ อ่ะฝาไหมเนี่ยอ่ะหนามม่วง glitter นะคะทำไมถึงแบบม่วง glitter ก็คือแบบม่วงจีนนั่นแหละ ข้างในก็คือ glitter ได้มากเดี๋ยวนะขอแกะดูไอ้นี่ก่อนอ่ะโอเคไปตามที่คิด ก็คือหนามม่วง glitter อ่ะให้ดู รูปลักษณ์ภายนอกไปพร้อมๆกันก่อนสังเกตที่ตัวโลโก้เขานะจะ glitter หนักมากนี่ เห็นปะ วิงวับจับใจอ่ะ นี่ glitter หนักมากเห็นปะ ซึ่งถ้าหมุนรอบๆแก้วนะคะ ดืชดืช นี่เลยนะคะ แต่เพนแอบรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยไม่ค่อยเนียนวะ ดูตรงกลางเนี้ย โอ้ในกล้องมันไม่เห็นหรอ เฮ้ยในกล้องไม่ค่อยเห็นนะแต่ที่ในตาเพนนะเห็นนะ หรือมันเป็นมุมของ อันนี้เห็น เนี่ยเส้นเนี้ย แต่ในกล้องเหมือนไม่เห็นเลยอะค่ะแต่ตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบมันเป็นมุมที่ กระดาษ glitter ข้างในอะ ห่อมาแบบเหมือนม้วนมาชนตรงเนี้ยแต่ทำไมในนี้ไม่เห็นวะนี่อยู่ๆเห็นเหมือนกันเห็นปะที่มันเป็นร่องเนี้ย แต่พอดูของจริงอะมันไม่สวยอะ มันเหมือนมันกระดาษมัน ไม่เกยกันอะเหมือนกระดาษมันมีช่องว่างมันเลยทำให้มีรอยนะ แต่เสียดายทุกคนมองไม่เห็นเหมือนเพชรเลยอะเนี่ยดูอย่างนี้เนียนเลยไม่มีอะไร อ่ะช่างมัน ตูดเป็นแบบนี้นะคะตูดของจีนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกลมๆอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่มีอะไรฝาก็เป็นม่วงอ่อนนะคะถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักนะ ก็อันม่วงที่สวยที่สุดในคลิปที่เคยเปิดไปว่าแพงที่สุดอะตอนแรกคนอะ แบบเขาเรียกโผส่วนใหญ่เขาจะมีโผใช่ไหมว่าเดี๋ยวรุ่นนั้นจะออกจีนแต่พอออกมาจริงๆมันไม่ใช่มันเป็น glitter ทุกคนนี่ นะก็วิงวับจับใจกันไป แล้วที่เพนบอกว่าเป็นกระดาษ นี่อันนี้ก็สวยฝามันดูแบบอ่อนๆแล้วเลื่อนแล้วเลื่อดีนะคะ แต่แบบแอบเซ็ง Starbucks อย่างหนึ่งอะทำไมเขาไม่ทำสีอื่นมั้งอะเขาทำสีซ้ำๆใช่ปะม่วงก็ม่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะม่วงก็ม่วงอ่อนม่วงเข้มม่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่รู้นะอะส่วนตัวอาจจะชอบสีส้มอยากให้ทำแบบสีส้มออกมาบ้างแบบจะส้มจี๊ดส้มจางส้มอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ส้มบ้างนะคะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้นะคะก็อ่ะดูข้างใน ก็คือวอลแวร์ว่าอยากได้สีส้มนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีมานะคะ อ่ะนี่ก็คือเป็น กระดาษข้างในก็เป็นกระดาษนะเป็นแก้ว2ชั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไร2ใบเลยอ่ะเดี๋ยวแกะอีกอันให้ดูเหมือนกันสั่งซื้อมาพร้อมกัน2ใบ เพราะว่าอันนี้มันไม่แพงมากนะคะใบนี้รู้สึกจะได้มาประมาณไม่เกิน 1,200 1,100หรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยว โชว์ไว้อย่างงี้ อีกอันก็คืออีกใบนึงก็เหมือนกันเดี๋ยวเราเปิดเช็คของไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เพราะว่า คือปกติได้แก้วมาถ้าไม่ได้ทำคลิปอะแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ทำคลิปใช่ปะได้แก้วมาพอรู้ว่าเป็นแก้วก็จะ turn กองไว้แล้วไม่ดู ก็คือแบบอยากเปิดเมื่อไหร่ค่อยมาเปิด คราวนี้กลายเป็นว่า พอครั้งนั้นไปเจอ หนามม่วงเม็กซิโกที่ว่าฝามันบิ่นฝามันบิ่นอะ ก็เลยแบบคราวนี้รีบได้รีบแกะเลยทุกคนเพราะว่าเราต้องเช็คของก่อนเนาะ แล้วคราวนี้นะคะเราก็ มาดูอีกหนึ่งคน น้องก็เหมือนกัน อุ๊ยแต่ใบนี้ก็เหมือนกันเลยอะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ในกล้องไม่เห็นนะทุกคนแต่ก็โอเคอะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มันส่วนตัวนะรู้สึกว่าเหมือนมันสวยไม่เสร็จอะ ไม่รู้จะทำยังไงให้ทุกคนดูได้ เดี๋ยวเพนลองถ่ายรูปดูถ้าถ่ายรูปติดเดี๋ยวเพนถ่ายรูปแล้วก็เอาขึ้นให้ ในจอเลยดีกว่าเนาะ อ่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะก็สรุปได้น้องม่วงกลิตเตอร์จากจีนมา2คนนะคะแล้วก็ได้มาในราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยไม่เกิน 1,200 นะคะก็ถือว่าได้มาราคาแบบดี เพราะว่าเอาจริงๆถ้าแบบในไทยมัน850ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติ pre อะรับหิ้วก็ราคาราวๆนี้แหละนะ ก็สวยๆกันไปนะ bling bling เป็นแบบผู้หญิงอ่อนหวานนะคะทุกคน อ่ะแค่นี้เลยเอามา unbox ให้ดูแค่นี้เลยว่าได้อะไรใหม่มานะคะส่วนน้องอีกคนนึงที่ว่าได้มาใบเดียวเมื่อวานนี้คือขอยังไม่ เอาให้ดูอาจจะลงถ่ายลงรูปใน IG ไปดูได้แล้วก็ เดี๋ยวไว้ได้น้องที่เป็นแบบซีรีส์เดียวกันในเซตอะมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายแบบเพิ่มอีกทีเดียวนะคะ อ่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย